สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจดีพร้อมทุกท่าน วันนี้พามาชมงานติดตั้งระบบ Hybrid Off Grid 6.2 กิโลวัตต์ Handuro ที่จังหวัดบุรีรัมย์ณตลาดคลองถมหนองแปบนะครับ เป็นระบบที่เน้นเอาไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เก็บลงแบตเตอรี่นะครับ ลิเธียม100แอมป์และจ่ายพลังงานในตอนกลางคืนให้กับตลาดคลองถมหนองแปบนะครับซึ่งในที่นี้โหลดจะเป็นหลอดไฟหมดเลยนะครับ จะเป็นโซนเดียวก่อนโซนทางเสื้อผ้านะครับ ระบบ Off Grid Hybrid ชาร์จไฟจากแสงอาทิตย์ลงแบตเตอรี่ และจ่ายไฟมาใช้ตอนกลางคืน เดี๋ยวเรามาดูระบบทั้งหมดกันเลยครับ เริ่มที่ตัวแรกแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาติดตั้งขนาด 585 วัตต์ เป็นแผง bifacial รับแสง 2 ด้าน อนุกรมมาทั้งหมด 8 แผ่นวางเรียงยาวกันมาเลยนะครับ แล้วเราก็เดินสายร้อยท่อเข้ามาภายในห้องอาคารนี้นะครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่ต้องเข้ากล่องคอน sumer เพราะอินเวอร์เตอร์ Handuro มีชุดคอน sumer ให้เรียบร้อยแล้ว แผงมาเข้าที่เบรกเกอร์ PV สวิตช์ตัวนี้ได้เลย นี่คือเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับว่าแรงดันมาเท่าไหร่ แรงดันนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ 8 แผ่นมาตอนนี้อยู่ที่ 388 โวลต์นะครับ ต่อมาแหล่งพลังงานที่ 2 ที่จ่ายเข้าไป นั่นก็คือ AC in switch หมายความว่านำไฟบ้านเข้ามาใช้ในระบบนี้ด้วยนะครับ ไฟแรงดันไฟฟ้านะครับ ขาเข้าจากการไฟฟ้าในตลาดคลองถมนะครับ 221 โวลต์นั่นเอง และอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแบตเตอรี่ ตัวนี้เบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้ากับระบบแบตเตอรี่ลิเธียมลูกข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยว insert ขึ้นให้ดูเป็นแบตลิเธียม 100 แอมป์ 48 โวลต์ของ LV Topsun นะครับ แรงดันนะครับ จากแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 57 โวลต์นะครับ แบตเต็มเลยเพราะว่าอะไรตอนกลางวันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจากระบบแบตเตอรี่เลยนะครับ เอาพลังงานจากแดดมาชาร์จลงแบตเตอรี่อย่างเดียวแล้วใช้ตอนกลางคืนนะครับ ระบบ แบตเตอรี่ 48 โวลต์แรงดันแบตเต็มอยู่ที่ 57 ณ ขณะนี้นะครับ และดู ตัวที่เราติดตั้งเราจะเปลี่ยนจาก surge กันฟ้าตัวนี้เป็น Shino timer Shino timer ตัวนี้นะครับโชว์การจ่ายพลังงานขาออกออกจากเครื่องอินเวอร์เตอร์แรงดันออก 230 โวลต์กระแสศูนย์เพราะยังไม่มีการใช้ไฟสังเกตดีๆตรงนี้นะครับ ไฟขาเข้า แรงดันขาเข้าของการไฟฟ้ามา 219 หรือประมาณ 220 ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ขาออกจะจ่ายออกมาที่ 230 โวลต์ อันนี้อยู่ที่การเซตค่านะครับ ทางทีมช่างเราจะเซตไว้ที่แรงดัน 230 หรือจะเซตเป็น 240 ก็ได้นะครับ หากพี่มีแรงดันตกการไฟฟ้าเข้ามา 190 หรือประมาณ 200 มันก็ยังจ่ายพลังงานออกมา 230 โวลต์ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูตัวนี้นะครับ ระบบตู้ ATS Switch นั่นเอง ATS Switch ก็คือเป็นระบบสลับไฟอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง เอาหลักง่ายๆ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพขึ้นให้ดูด้วยนะครับ ตัวทางซ้ายจะเป็นไฟหลักที่ ATS จะใช้เป็นหลักนะครับ สังเกตลูกศรชี้ไปคำว่า N ก็คือใช้ไฟจากแหล่ง N นี้อยู่นะครับ ตัว N ฝั่งซ้ายนี่คือเป็นไฟขาออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับ หมายความว่าตอนกลางคืนนะครับ พอเปิดไฟทั้งหมดเนี่ยจะใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เป็นหลักนะครับ ส่วน R ตัวนี้คือระบบไฟสำรองนะครับ ค่าลูกศรชี้ไปทาง R นะครับ มันก็จะดึงไฟจาก AC PEA ก็คือการไฟฟ้านั่นเอง หมายความว่าสมมติอินเวอร์เตอร์มีปัญหาไม่จ่ายไฟออกมานะครับ ระบบก็จะสับไปที่ R นะครับเพื่อใช้พลังงานจาก AC ไฟบ้าน แต่ระบบเรามองให้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เป็นพลังงานหลัก เราจึงใช้ AC ที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์มาเข้าตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองปิดเบรกเกอร์หรือ สวิตช์เครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดดูนะครับ ถ้าเกิดไม่มีไฟออกมาจาก เครื่องนี้ระบบจะสับไปใช้ไฟเก่าของไฟการไฟฟ้านะครับ ผมจะปิดสวิตช์ด้านข้างเครื่องนะครับ ให้มีการจ่ายไฟออกมานะครับ เห็นไหมครับ สับอัตโนมัติเลย พอไม่มีไฟที่จ่ายพลังงานมาจากอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับ 6.2 กิโลวัตต์ ระบบก็จะสับไปใช้ระบบไฟเดิมของการไฟฟ้านั่นเอง แต่ถ้าเกิดระบบมีพลังงานออกมาจากอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้แล้ว สามารถดึงไฟจากแบตเตอรี่ได้นะครับผมจะเปิดเบรกเกอร์กลับเข้าไป เปิดสวิตช์ของเครื่องนะครับ ให้มีการจ่ายพลังงานนะครับ ตัวระบบ ATS Switch ตัวนี้ก็จะจับไฟอัตโนมัติ กลับมาใช้ไฟหลักคือตัว N ตัวนี้นั่นเองนะครับ
แล้วเราก็ตัดภาพมาเป็นเวลากลางคืนณตลาดคลองถมหนองแปบนะครับ ซึ่งตอนนี้ณเวลาเกือบ1ทุ่มนะครับ เรามาดูว่ามีการดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ไปกี่แอมป์นะครับ ดึงไปที่ประมาณ 30 แอมป์โหลดใช้พลังงานไปทั้งหมดอยู่ประมาณ 1,300 วัตต์นะครับ ดูทางมุมขวาบน ใช้พลังงานไป 22% ของกำลังตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์ ซึ่งโหลด 1,300 วัตต์จะเป็นหลอดไฟทั้งหมดในโซนขายเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูที่แบตเตอรี่ LV Topsun ลิเธียมขนาด 100 แอมป์กันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้พลังงานแบตเตอรี่นะครับที่โชว์ที่หน้าจอเหลือพลังงานอยู่ 60% นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลแบต 100 แอมป์ฮาวเหลือพลังงาน 60% Cycle Time มาแล้ว 2 ก็คือติดตั้งมาแล้ว 2 วันก็เลยขึ้น Cycle Time หมายเลข 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้ สลับไฟ ATS Switch กันนะครับว่ายังทำงานเป็นอย่างไรบ้าง ไฟยังโชว์การทำงานดึง จากอินเวอร์เตอร์ 6.2 กิโลวัตต์อยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดดูภายในตู้กันเลย ภายในตู้นะครับ ตัว ATS ก็ยังชี้ไปตรงที่ตัว N นะครับ คือใช้พลังงานหลักจากอินเวอร์เตอร์ 6.2 กิโลวัตต์ ยังไม่มีการสับไปใช้พลังงานจากไฟฟ้าหลวงหรือไฟบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ไฟแสดงสถานะ RGB ของ Handuro 6.2 กิโลวัตต์เป็นสีแดง หมายความว่าดึงไฟจากแบตเตอรี่อย่างเดียวครับ ซึ่งโหลดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำการแยกจ่ายออกมาจาก 6.2 กิโลวัตต์นี้ จ่ายให้กับโหลดหลอดไฟทั้งหมดในโซนขายเสื้อผ้าของตลาดคลองถมหนองแปบนี้นะครับ ซึ่งพลังงานของระบบนี้ก็จะเพียงพอถึงประมาณเวลา 4 ทุ่มนะครับ หลังจากนั้นก็จะสับไปใช้ไฟบ้านเหมือนเดิมครับผม
และนี่ก็คือระบบติดตั้ง Hybrid Off Grid 6.2 กิโลวัตต์ Handuro นะครับ ติดตั้งใช้ที่ตลาดคลองถมหนองแปบ โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ชาร์จลงแบตเตอรี่ และใช้ไฟตอนกลางคืน ระบบนี้มี ATS Switch เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องขอขนานการไฟฟ้า มีระบบครบเสร็จสรรพนั่นเองนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ งานติดตั้งของดีพร้อมเราหรือพูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนติดต่อ contact ด้านล่างหรือคอมเมนต์ที่ใต้ YouTube นี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของดีพร้อมเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ